Toyota Corolla Cross อีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำนะคะสำหรับใครมองหา SUV ไว้กลับบ้านอยู่นะคะยังทันอยู่นะ วันนี้จัดมาให้ดูหนึ่งคันเลย กับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์เก้าหมื่นโลเท่านั้นมาในสภาพน้องๆป้ายแดงเลย สวยพรีเมียมค่ะ คันนี้ไมล์หลักหมื่นสนใจดูคลิปนี้ให้จบรับรองได้ไปคันนี้คุ้มค่าแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง SUV มือสองนะคะ กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้มาเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มินบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้มาเจอเจอกันนะคะ วันนี้มีรถมาอัปเดตให้ดูอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครมองหา SUV มือสองไว้ใช้งานนะคะ ถือว่ารุ่นนี้เป็นรถอเนกประสงค์ที่ได้รับความยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลย กับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ค่ะ คันนี้ได้รถเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปใช้งานแล้ว ได้ไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นด้วยนะคะ คันนี้ไมล์เก้าหมื่นโลราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เรทฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถสภาพสวยๆ น้องๆ ป้ายแดงทะเบียนสวยๆ ไปใช้งานแบบนี้เลย คันนี้สีดำเดิมโรงงานนะคะ สีดำดุๆนะคะ และรุ่นนี้มีสีดำสีขาวให้เลือกนะคะ อยากดูสีไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นุชจะพามานำเสนอสีดำคันนี้บอกเลยใครที่สาย dark ชอบสีดำๆหน่อยนะคะ จัดได้เลยคันนี้สวยแน่นอน ในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าโฉมนี้นะคะ ดีไซน์พรีเมียมมาให้แล้วกระจังหน้าอยู่ในสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงาน ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ สภาพสวยๆ ไม่มีริ้วรอยสะกิดหินเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime running light ชุดแต่งเดิมโรงงานสภาพสวยๆเลยไฟตัดหมอกมีมาให้สภาพสวยแล้วเนี่ยงานสีรอบคันสีดำเงาเดิมโรงงานเลยนะคะ การันตีให้ตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไมมาแน่นอนค่ะ ฝากระโปรงเหลี่ยมสันเห็นได้ชัดสภาพเดิมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มเลย สภาพค่อนข้างสวยเดิมแบบนี้ และในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้เลยนะคะ ได้กับนี้เลยแม็กอลอยสี่ two-tone สภาพสวยเดิมมาให้แล้วขอบ สิบแปด ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ สภาพสวยดอกยางเหลือๆวิ่งใช้งานได้อีกหลายปีเลย โป่งซุ้มล้อค่ะไม่มีประวัติพลิกคว่ำมานะคะ และนี่เลยพลาสติกดำไม่มีริ้วรอยแตกร้าวนะคะ รอยต่อสวยงามแบบนี้เลย ด้านข้างตัวรถนะคะเหลี่ยมสันเส้นสายตัวถังต่างๆ มาในสภาพเดิมๆเลย โลโก้นะคะไฮบริดมาในสภาพเดิมนะคะ กระจกรอบคันนะ part เดิมจากโตโยต้ามาแล้วด้วยนะคะ คันนี้โอ้โหบอกได้เลยว่า ใครที่เป็นสายแบบดำหน่อยนิดนึงนะคะ ชอบสีดำนะ จัดเลยคันนี้นุชบอกเลยเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ กับ Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ค่ะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคา หกแสนเเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ไมล์ เก้าหมื่น โลเท่านั้น รถบ้านมือเดียวสภาพสวยค่ะ คันนี้นะคะ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้เลย นี่นะคะ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถกระจกรอบคัน part เดิมจากโตโยต้านะคะ ไม่มีริ้วรอยแตกร้าวนะคะ ด้านกระจก แล้วก็ติดฟิล์มมาให้ใหม่แล้วนะคะ ภายในนี่เลยนะคะ สวยหรูพรีเมียมนะคะ ด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลช็อกโกแลตมีมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมเบาะหนังไม่มีร่องรอยฉีกขาด เกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับจอกลาง รองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay นะคะ Android Auto ระบบ Air Auto พวงมาลัย Multi Function มีมาให้ครบแล้ว คอนโซลหน้าสวยเดิมเลยนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของซอกประตู นี่เลยนะคะ หัวน็อตเมคอาร์คเดิมๆค่ะคุณพี่ ไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนเลย ตัวน็อตนะคะ ไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนน็อตทุกตัวเดิมโรงงานค่ะ นี่นะคะ สวยๆนะแล้วก็ภายในนะคะ สวยพรีเมียมเบาะได้เป็นเบาะหนังสภาพเดิมเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะคะ คันนี้ขอโทษที เป็นรถหน่วยงานนะคะ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวด้วยนะคะ คันนี้โอ้โห รถหน่วยงานเข้าศูนย์ทุกระยะการใช้งานแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้รถสวยไปใช้งานนุชบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์เลย ซอกประตูนะคะ หัวน็อตเมคอาร์คสวยงามแผ่นเพจสีดำนะคะ มีมาให้เห็นแบบนี้นะคะ สภาพสวยๆน็อตต่างๆในสภาพเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ โครงสร้างต่างๆเนี่ยเรามีผลตรวจรถให้นะว่าเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ และคันนี้เป็นรถหน่วยงานนุชบอกเลยว่าโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ ในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ กว้างขวางแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำพับเบาะลงได้สภาพสวยแบบนี้เลย และแอร์ตอนหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยเนี่ยค่ะกับรุ่นนี้ถือว่าออปชันที่มีให้มาเนี่ยครบครันเลย อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กิโลลิตร บอกได้เลยว่าทั้งประหยัดทั้งคุ้มค่าดูแลง่ายค่า maintenance น้อยด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือศูนย์โตโยต้าเนี่ยมีทั่วประเทศอยู่แล้วเนี่ยค่ะคุณลูกค้าคันนี้ก็คือตอบโจทย์ในการใช้งานเลยนะคะ วิ่งในเมืองเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะซอกประตูหัวน็อตเมคอาร์คค่ะสภาพเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนมาแน่นอนนะคะ สเปคเดิมๆโรงงาน แผงประตูสวยเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็หัวน็อตแต่ละจุดเนี่ยเดิมๆเลยโป่งซุ้มล้อไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาค่ะ สภาพสวย สนใจนะคะ ติดต่อสอบถาม inbox มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นะคะ ด้านท้ายตัวรถไฟท้าย แอล อี ดี เต็มระบบมาให้แล้วนะคะ มาในสภาพเดิมๆเลย โลโก้ Corolla Cross ต่างๆนะคะ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ ไฟท้ายทั้งสองข้างไม่มีริ้วรอยแตกร้าวมาโลโก้อยู่ในสภาพสมบูรณ์เลย ในส่วนของรายละเอียดการชนด้านหลังนะคะ ไม่มีริ้วรอยการโดนชนท้ายมาค่ะ สภาพสวยนะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้แล้วกระจกด้านหลัง part เดิม สปอยเลอร์หลังมีมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดประตูด้านหลังนะคะ เปิดปิดระบบไฟฟ้ามาให้แล้วด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ครบเลยนะคะ พี่ๆขาสวยมากนี่นะคะ เปิดฝาท้ายขึ้นนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างเลยสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ เก็บของได้จุกๆ กระเป๋าเดินทางได้หลายใบนะคะ และไม่พอเท่านั้น อุปกรณ์เสริมโรงงานนะคะ เครื่องมือต่างๆ มีมาให้ครบจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ด้านท้ายเดิมๆเลย ไฟท้ายนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ นั่นสันนิษฐานได้เลยว่าไม่มีการโดนชนท้ายมานะคะ เพราะว่าตัวน็อตเนี่ยมาในสภาพเดิมแบบนี้เลย นี่นะคะ โครงสร้างหลักๆ ไฟท้ายเดิมๆนะคะน็อตเอ่อยึดตัวเบ้าโช้คนะคะ มีมาให้เห็นแบบนี้ อ่ะสวยเลยคันนี้นะคะ นุชบอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานนะคะสำหรับพี่ๆที่อยากได้ SUV นะคะ รุ่น HYBRID ที่ยอดนิยมหรือว่าขายดีในตลาดรถมือสองตอนนี้นะคะ ก็อยากแนะนำเลยกับ Toyota Corolla Cross นะคะ ใช้งานดีแน่นอนนะคะ อัตราสิ้นเปลืองดีด้วยใช้งานในเมืองเนี่ยสุดคุ้มเลย โป่งซุ้มล้อแม็กต่างๆนะคะ ก็อยู่ในสภาพเดิมๆนะ ไม่มีรอยบุบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดภายในหน้าห้องเครื่องก็สภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะทั้งสองข้างไม่มีริ้วรอยฉีกขาดนะคะ เบาะหนังเดิมๆ สภาพสวยๆนะคะ ซอกประตูหัวน็อตเมคอาร์คเรียงยาวลงมานะคะ สภาพเดิมนี่นะคะ สวยมากคันนี้นุชบอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานจริงๆนะคะ โป่งซุ้มล้อต่างๆ ทั้งสี่ล้อมาในสภาพเดิมกระจกรอบคันก็ยังได้เป็น part เดิมด้วยค่ะพี่ๆ และในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูค่ะเรียงลงมาสภาพเดิมเลยนี่นะคะ สวยเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าด้านคนขับมีมาให้แล้ว ภายในฟังก์ชันจัดเต็มมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวนี้กันบ้าง ภายในนะคะว่าสภาพสวยแค่ไหน นี่เลย สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะ คันนี้จะได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะคะ ได้ในส่วนของระบบสั่งงานด้วยเสียง Siri Cruise Control ไมล์ เก้าหมื่นสองร้อย นะคะ ไมล์แท้ด้วยมาพร้อมกับจอกลาง รองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay นะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตเปิดนิดนึง Apple CarPlay Android Auto นะคะบลูทูธต่างๆ มีมาให้ครบเลยนี่นะคะ มีมาให้ครบ แล้วก็ข้อมูลรถต่างๆ ก็มีมาให้สมบูรณ์แบบนะคะนี่นะคะ มาในสภาพเดิม และไม่พอเท่านั้นเลย นะคะ คันนี้ก็กล้องถอยหลังชัดกว้างนะคะ แบบนี้นี่นะคะ ดูแบบกล้องถอยหลังมีมาให้ครบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็จัดเต็มมาให้เต็มระบบแน่นอนนะคะนี่เลย เบาะต่างๆ กุญแจนะคะ มีมาให้สองดอกด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ กุญแจมีมาให้ถึงสองดอกเลย ภายในสภาพสวยเดิมค่ะพี่ๆนะสนใจนะคะ รีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับใครมองหา Cross มือสองนะคะ ที่เพชรยนต์มีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ คันเลย ตอนนี้เติมสต็อกแน่นๆ แต่อยากได้สภาพสวยไมล์น้อยนะคะ ก็อีกหนึ่งทางเลือกคันนี้ค่ะ สีดำดุๆเลย รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์ เก้าหมื่น โลจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลย และดอกที่สำคัญได้ดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้น หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพสวยสมบูรณ์แค่ไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ มาในสภาพเดิมนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยำเครื่องมา ไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร ให้กำลังแรงม้าเนี่ยนะคะบอกเลยว่าดีเยี่ยมเลย สองร้อยสิบห้า แรงม้า และที่สำคัญอัตรากินน้ำมันอยู่ที่นะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กิโลลิตร ถือว่าประหยัดมากๆเลย หน้าห้องเครื่องสวยแห้งสนิทแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยชนหนักพลิกคว่ำมาสภาพเดิมๆเลยน็อตยึดฝากระโปรงเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงาน ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ แผ่นกันความร้อนมาในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้เลย การันตีให้อีกหนึ่งเสียงเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะ นุชแนะนำเลยกับ SUV คันนี้เป็นรุ่นไฮบริดที่ยอดขายดีมากๆนะคะ ทั้งได้ทั้งความประหยัดคุ้มค่า อดอทนทานนะคะ ดูแลง่ายด้วยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยสำหรับใครสนใจนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นะคะ ยินดีคำปรึกษาทุกเคสเลย ก่อนจากกันวันนี้นะคะขอให้พี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว SUV มือสองเข้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ